Welcome back to Channel หลายคนที่รอคอยการมาของ Suzuki Jimny รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถออฟโรดขนาดเล็กที่หลายคนหลงรักกันทั่วโลกจิมนี่รุ่นนี้ถือว่าเป็นการปรับโฉมที่หลายคนตั้งตารอด้วยเอกลักษณ์ของรถที่ยังคงความเป็นกล่องเหลี่ยมทรงคลาสสิกแต่เพิ่มความทันสมัยมากขึ้น ทั้งในด้านเทคโนโลยีและสมรรถนะมาดูกันตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกไปจนถึงความรู้สึกเมื่อได้ขับจริงกันเลย ตั้งแต่แรกเห็นตัวรถ Suzuki Jimny สองพันยี่สิบหก ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือนตัวถังทรงกล่องเหลี่ยมแต่มีการปรับรายละเอียดให้ดูโฉบเฉี่ยวและล้ำขึ้นไฟหน้าแบบกลมยังคงอยู่เช่นเดิมเพราะเป็นสัญลักษณ์ของจิมนี่แต่เพิ่มเทคโนโลยีไฟเลดที่ให้ความคมชัดและประหยัดพลังงานกระจังหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นแนวตั้งห้าช่องเหมือนเดิม แต่ใช้วัสดุสีดำเงาที่ทำให้ดูดุดันขึ้นกันชนหน้าแบบใหม่ ให้มุมไต่ที่สูงขึ้นกว่าเดิมทำให้การลุยทางวิบากทำได้ดีกว่าเดิมฝากระโปรงหน้ายังคงแบนแต่มีเส้นสายที่ดูทันสมัยขึ้นข้างๆตัวรถจะเห็นว่ามีโป่งล้อที่บึกบึนมากขึ้นเสริมด้วยล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบหก และ สิบเจ็ด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นสีตัวถังยังคงเน้นสีสดใสที่เป็นเอกลักษณ์เช่นสีเขียวขี้ม้าสีเหลืองมะนาวสีน้ำเงินเข้มและสีดำด้านสำหรับคนที่ชอบความเท่ ด้านหลังยังคงสไตล์เปิดประตูบานข้างพร้อมยางอะไหล่แขวนอยู่บนประตูเหมือนเดิม ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนจิมมี่ชื่นชอบเพราะให้อารมณ์รถออฟโรดแท้ๆไฟท้ายยังอยู่ในตำแหน่งกันชนท้ายแต่เปลี่ยนเป็นแบบเลดที่ดูสวยและทันสมัยขึ้นมุมมองโดยรวมยังคงเป็นรถที่มีบุคลิกเด่นดูเล็กแต่แข็งแรงพร้อมลุยไปทุกที่ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายใน Suzuki Jimny สองพันยี่สิบหก สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความลงตัวระหว่างความคลาสสิก และเทคโนโลยีใหม่แผงคอนโซลยังคงดีไซน์แบบเหลี่ยมเรียบง่ายใช้วัสดุที่ทนทานเหมาะกับการใช้งานแบบออฟโรดแต่เพิ่มจอสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้นรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดเป็นแบบผสมระหว่างอนาล็อกกับหน้าจอ ที เอฟ ที ตรงกลางที่ให้ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรงสามก้านถูกออกแบบใหม่ ให้จับถนัดมือขึ้นและยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติสำหรับการขับทางไกล เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ ให้โอบรับร่างกายมากขึ้นปรับวัสดุให้มีความทนทานและทำความสะอาดง่ายเพราะรู้ว่าผู้ใช้จิมมี่ชอบไปลุยธรรมชาติด้านหลังแม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่การจัดพื้นที่ทำได้ดีทำให้สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากพอสมควรอุปกรณ์ภายในยังมีช่องเก็บของหลายจุดและมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำ ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัยจิมนี่ สองพันยี่สิบหก เพิ่มระบบช่วยเหลือการขับขี่เข้ามาหลายอย่างเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชันทำให้แม้จะเป็นรถที่เน้นลุยแต่ก็ให้ความมั่นใจเวลาขับใช้งานในเมือง หัวใจสำคัญของจิมนี่รุ่นใหม่นี้คือเครื่องยนต์ และระบบขับเคลื่อน Suzuki ได้ปรับปรุงเครื่องยนต์ให้มีแรงบิดมากขึ้น ตอบสนองดีกว่าเดิม โดยยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบเดิมแต่ปรับจูนใหม่ ให้มีแรงม้า และแรงบิดเพิ่มขึ้น และมีข่าวว่าจะมีเวอร์ชั่นเทอร์โบหรือไฮบริดให้เลือกในบางตลาดระบบเกียร์มีทั้งแบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดรุ่นใหม่ที่ตอบสนองได้รวดเร็วขึ้น และแน่นอนว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ All Grip Pro ยังคงเป็นจุดขายสำคัญทำให้สามารถเลือกโหมดขับขี่แบบ สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล ได้ตามสภาพเส้นทาง สมรรถนะในการลุยนั้นจิมนี่ สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้เก่งกาจ